เชี่ยกลัว
ตอนนี้ประมาณ
กระเป๋าชาแนล
ตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับ
ตี 5:20
ตี 5:30เรากำลังอยู่บนรถตอนนี้ กินข้าวกันบนรถนะครับ เพื่อจะไปเดินทางไกล
น้อยอย่าทิ่มไป
ที่หมู่บ้านทีจอซีนี่คือสมาชิกของเรานี่ทริปวันที่2
ปีนี้ทั้งปีจะได้สบาย อีเหี้ยพังจริงด้วย
ไม่มัน record อยู่ปะน่ะ
เนี่ยมัน
ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านทีจอซีแล้ว กี่ข้ามน้ำมา สว่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านลุง
มาแล้วมืด
หมู่บ้านทีจอซีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตก ซ้ายขวาเขาใช่ไหมมันเรียกน้ำตกอะไรนะ
อ้าวว่าหนูอยู่ข้างนอกเมื่อกี้จ้ะ
กินก่อนเลยพี่
ทอดอะไรอ่ะ
กุนเชียง
เอามาสักคำเนี่ย
ตอนนี้
โอ้ยยืนไหมพี่แป๊บเดียว
เรา จะไปจุดเริ่มเดินนะครับเนี่ยเราขึ้นรถกระบะกันไปขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ยินดีต้อนรับ <laughs> ขึ้นมา
เดินได้เดินได้
โอ้ยเย็นว่ะ
เดินได้ทางง่ายเดินได้ไปครับเดี๋ยวเราจะไปจุดเริ่มเดินกันจากบ้านนี้ร้านสะดวกซื้อ นี่ โอ้
ได้
ได้อยู่ ปากไผ่หมดแล้ว
ป่าไผ่หมดแล้วโป้ง อันนี้เดี๋ยวแต่
เรามาสุดทางรถแล้ว
เดียว ที่เดียว
หรอ เอากินน้ำนิดนึง
กินขวดนี้ก่อนพี่
จริงเหรอเขาจะไม่เอาน้ำไป
ก็ถือไปทั้งขวดอะแต่เราก็ต้องแบกขวดกลับมานะ
มันเกะกะด้วย
เดินไป เริ่มเดินครับ จับเวลาอากาศเย็น เย็นหนาวเลยแหละ
ภูมิไปเลยเดี๋ยวพี่ดูแลพี่หน่อย ไม่ได้รวมกลุ่มกันไม่ได้ รวมกลุ่มไม่ได้เลย
ที่จอซี
พี่โจโม
น้ำ ยอดดุนเปล่า นั่นไงใช่เปล่า
ใช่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 
มิงคนละแบบนะที่
ไหน
อันนี้ที่มัน
อันนี้เปโตะ
ตุกที่ พื้นที่กุลตองเนี่ย อันนี้ก็พื้นที่ที่จะจีน
อ๋อ ลำธารที่สองนะครับ ทาง นี่เราจะไปขึ้นยอด30,000ที่แท้จริง ไม่ใช่ยอดของ
นี่อะไร
ปิตุโกนะ
กาแฟ
แต่นี่เป็นยอด30,000
นี่
ของจริง
กล้ากาแฟ
กากาแฟเต็มเลย ยอด30,000ของจริงใช่ไหมที่เราจะไป ดอกก็เห็นไหม นี่
2 ปีอันนี้มันก็200 กว่าคน
<laughs>
มัน
ก่อนไหมร้อน
อันนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมพี่
เนี่ย
พักก่อนแป๊บนึง
เนี่ยต้นไม้นี่มันโดนพายุเนี่ย
อ๋อ
บ้าผมนี่มันโดนพายุหมดต้นไม้
ไอ้ทาง
ขอถอดเสื้อก่อน
แล้ว
อัน ให้ดูตรงก้านมัน จะมีขาว
นี้เราเดินกันมาได้ 2.5 กิโลละ ขึ้นภูเขามาหนึ่งลูกพี่บอกว่าเหลืออีก3ลูกนะครับ
ที่ยอ
อ๋อมีกรุ๊ปหนึ่งมา25 25 25
25เนี่ย
ไปแล้ว25ที่ผ่านมา
อ๋อ
มาติดต่อคนเสร็จแล้ว
มาทางนี้เหรอ
มาทางนี้แหละ
เขาเดินกี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้หลายชั่วโมง
ฮะ
หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงเลยเหรอ
ที่มันหลายชั่วโมงที่มันสูงกว่าทะเลนี่เนี่ย1,784เนี่ย
อ๋อ30,000แท้จริงใช่ไหมพี่
ความสูง 1,700
1,780นี่ฮะช้างร้องก้านแดง บรรยากาศดีมากนะในนี้
ยังไม่ถึงเลยป่ะ ไม่ได้3 โล
ยาง3ต้น
อ๋อตัวนี้เขามาปลูกป่า
นี่ไง
นี่ไง
ตอนนี้3 กิโลแล้ว พวกเราก็ขึ้นกันมาเรื่อยๆ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 1,000 จากระดับน้ำทะเลนะ Enjoy to my right ไอ้หน่อยมันตอนนี้คณะเราพักกันครั้งที่340นะครับ อยู่ จุดชมวิว กลางทางครึ่งทางไม่ถึงหรอกนะ
ฝรั่งก็โนนี่ไม่ใช่ อันนี้ก็ปากกันย้อนนี่มันนง
นง
เป็นภาษาไทย
ก็ภาษาไทยพูดไม่ถูกใช่ไหมถ้าภาษากะเหรี่ยงอ่ะ
ตะลึ
ตะลึ
ไม่หอไปทะลุทาง
น้ำตกขวามันจะอยู่ในหลืบนึงอันนี้มัน
ก็ถ้าเราไปเราต้องแยกลงตั้งแต่ตรงนู้นไง
อันนี้ร่องน้ำตก
ใช่ใช่
มันจะมาจากร่องนี้แล้ว
ใช่
ร่องใหญ่มันอยู่
ที่เมืองหอกับที่เบตอง
งั้นอยู่กับเรา
เวลาเองนะในการที่ค่อยๆลงไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตรงกลางโอเค เจอกัน
สองทีม
โอเค
อันนี้ทีมบี
นั่นแหละ เอียงมาก แล้วก็สวยด้วย สวยมาก เรามาจากข้างล่างนู่นนะ เราเห็นคนกำลังเดินอยู่
ตัวนี้มีน้ำนะน้ำไหลนี่สวยมากเลย
ที่ 1,310 แล้ว ตรงนี้สวยมาก
นี่มัน มีเจดีย์ก่อ
ถ้าเวลาอยู่บนหินสามก้อนมีหุบหนึ่ง
วิ่งลงนี่ไงแล้วก็ขึ้นไปหินสามกอง
ไม่ใช่อันนี้พี่มันจะ
นี่ ลอยนี่มึงขึ้นอ้ออย่างนี้ที่มึงขึ้นทะลุนี่ไม่ได้นะมีน้ำผา
อ๋อมีน้ำป่า
ดู
สูงจริงนุ้ย เจ็บเอ็นร้อยหวายเลยอ่ะ มันชัน
เอาโทรศัพท์
มีนะ ผมโพสต์อยู่นะ สวยงามเสมอ เราจะข้ามอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปขึ้นอันโน้น ลูกปิด อุ้ย มองได้
ถ้าพี่เขา1 ชั่วโมงบวกพี่ไปด้วยนะ
เนี่ย ทางมันก็จะ
ที่
ต้มไก่
แต่ขี้เคขอเรียกว่าปากกันยอนี่แต่ขี้เค
แต่ขี้เค
เอาต้มไก่พี่ชิมชิมเลย
ไอ้ต้มข่า ดอย 30,000 ของ
เดี๋ยวมันแก่นี่ มันก่อนแท้นี่มัน
เราก็ขึ้นมาใกล้ถึงแล้วนะ มาจากนู้นเลยนะ นู่น ปลายดอยนู้นแหละหมู่บ้านพี่จอซีคืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ศูนย์อพยพนี่มะม่วง30,000นู่น จะอธิบายให้ว่ามันเป็นดอย ใกล้เคียงกันจริงๆดอยเนี้ยมันเดินไปต่อถึงดอยนู้นได้นะ ถึงหินสามกองของมะม่วง30,000มันเดินไปได้ แต่มันนาน แล้วไงต้อง2 วันถึงจะเดินถึงอันนั้นคือสุดของยอดนี้นะ แล้วเราก็จะตัดไปหาธงชาติ ที่มันอยู่สันเขาฝั่งนู้น เราทำได้กันครับนี้ก็ สาวชุดส้มมาแล้วครับ หนึ่งเดียว ไกลมาก หินสามกอง ตัดขวาแล้วเนี่ยมาเร็ว ตัดขวาแล้วหรือจะกลับทางนี้ เรามาถึง เดี๋ยวครับ
อ๋อ นี่ธงชาติที่เขาหลบในนี้เนี่ย
นี่
เขาหลบใต้นี้พี่ ใช่ป่ะที่เขาหลบฝนกันอ่ะ
ตรงนี้สูงเท่าไหร่พี่
สูงนู้นเลย
อันนู้นพี่ป้อง
อันไหน
ไปอีก
อ๋ออันนู้นเหรอ
ประมาณ600 เมตร
ใกล้ถึงแล้ว เสาสัญญาณ
เสาทวนสัญญาณ
ทางบนดอยของอันนี้ อันนี้ทาง ใช่ ไปกินข้าวเที่ยงบนดอยครับ อันนี้เดินบนสันเขาเข้าไป นี่ครับ เรามาถึงจุดสูงสุด ของที่นี่แล้ว ดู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  นี่
นี่มีธงชาติ
1780ใช่ไหมพี่1780นะครับตรงนี้ ของดอยนี้นี่สูงสุดแล้วนี่ธงชาติอยู่นี่ โอ้ย สุดยอดวันนี้
สูงใช่ไหม
สูงสูงพี่นี่ไงเท่ากันเลยเนี่ย
ฮะ
17887ของผมอ่ะอันนี้แต่นั้นมันคือกันใกล้เคียงกันแหละ เรามาถึงแล้วครับของวันนี้นี่ ดอยอะไรนะครับ
ไม่ใช่มะม่วงสามหมื่นนะที่เมื่อก่อนนี่นะที่มันเป็นสงครามเมื่อกี้ที่สงครามนี่ คือกัมพูชานะสงครามกัมพูชาอย่างนี้แหละที่เมืองโคพม่าก็มันฉลาดกว่าที่ เขาเมื่อก่อนนี่ ฝรั่งมาใช่ไหมฝรั่งมาที่ฝรั่งก็มาพม่าที่ ฝรั่งมาปุ๊บที่ ญี่ปุ่นก็มาที่มันเป็นสงครามหมดเลยที่พม่าที่มันเป็นสงครามเสร็จแล้วก็ปุ๊บนะที่ มันฝรั่งก็มา
ไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือไทยตรงนู้นข้ามฝั่งนู้นก็คือพม่าใครอยากเที่ยวดอยนี้ ติดต่อคุณพี่เขาได้นี่แนวเขตชายแดนเลยเนี่ยโอ้ยสุดยอดเดี๋ยวเรากินข้าวตรงนี้ไหมพี่ กินตรงไหน จะกินตรงไหน
ไม่ใช่พี่ต้องชมพี่คือพี่เป็นภาระสุดไง
ตอนนี้อันนี้ที่ดอย30,000ครับ เรามี แอปเปิล มากินกัน
ที่ความสูงเท่าไหร่นะ
ความสูง 1,780 เมตร จากระดับน้ำทะเล นี่ครับ พี่คนนำทาง เอาไปหนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน
ครับ
พอดีเลยเนี่ย
พี่ลูกหนึ่งโปไม่ต้อง
ง่ายดิ
พามะ
ไป มะม่วงครับโหเม็ดงอกเลยว่าไอ้หนุ่ยอยู่นานจนเม็ดงอกอะดูดิ
อิ่มไม่ได้พี่ยังกินให้หมดพี่จะได้ไม่ต้องแบกกลับ
นี่เขากินได้อีกมื้อเลยเนี่ย
จะกินข้าวเยอะ
เดี๋ยวอย่างงั้นพี่กินหวานต่อเลย ลองครับ ผมเรียกใส่ถุงไว้นะ
หนูกินอะไรก็ได้นะ
พานุ้ยกับคนนำทางมาที่ หุบเติมน้ำ เติมน้ำสุดท้ายก่อนจะขึ้นมาถึงยอด ดูหน้าผาที่ลงมาด้วย
ไม่คิดว่าพี่เป็นแพะภูเขาใช่ไหมพามาทางนี้ เดินเกียวเกียว
นี่ลงอย่างนี้เลยนะ ดู นี่ช่วงป่าหินเขา
นี่เราไปต้นนู้น
ช่วง ให้ดูพื้นผิวให้ดูพื้นผิว มาเร็วในหมู่บ้านมีโค้กขายค่ะ ดอย30,000ดอยเนี้ยเขาซื้อมา30,000สมัยก่อนคนไทยซื้อมา30,000 บาท ฮะ ต้นจากต้นจาก นั่นไง เราจะกลับอีกทางหนึ่งที่ไม่กลับมาทางเรามาถึงลำห้วย ห้วยของน้ำตกซ้ายแหละ ยางมันน่ะเหรอ
เออเป็นยาง
เหรอ
อันนี้เป็นลูกพี่นะ กล้วยป่านี่ไม่สูงขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้มันกล้วยหินไหมอะพี่
ไม่ใช่กล้วยป่า
อ๋อเหรอ มันหาแสงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปเรียกเขาสิพี่ก็ไม่รู้ ก็มาสิ เดี๋ยวพี่มานี่ก่อน เดี๋ยวจะไปน้ำตกซ้ายนะครับ เฮ้ย
น้ำน้อยก็ไม่สวยนะ
ใช่มันขึ้นมาในนู่นน่ะ
สวยดีวะ นะ
เฮ้ยมาเดินมาแป๊บเดียวเองอันเนี้ยไม่ไกลพี่ เขาอยากมา เขาบอกว่าอยากให้มา
ไม่ได้มานาน เอ้าแล้วไม่ไปรู้เลยเราลงนะ
ป่าแถวนี้ ยัง เขียวขจีอยู่ ฮะ
4:55แล้วพี่
อันนี้4:54
4:57ก็จะถึงกี่โมงพี่ 4:57จะถึงประมาณกี่โมง5:30
5:30
ฮะ
มุดมาเลยพี่
รอด นั่นแหละ
ตรงไหนเนี่ย
กลับไปที่รถของเรา ไกด์คนนี้คือตอนแรกเราจะกลับไม่ไปน้ำตกสายแต่ไกด์บอกว่า มา อยากให้ไป เราก็ต้องไปน้ำตกสาย
มันขึ้นอยู่
อ๋อนี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ อันนี้ไม่ใช่นี่
เราขึ้นจากทางนี้มานี่มานี่ มาไอ้ลูกสูงสุดอันเนี้ยเห็นป่ะ
อันนี้2 โลถึงแล้ว
สนุกไหมครับ ไม่เดินดิ่งๆอีกแป๊บเดียวดอย30,000เนี่ยนะ ดอย30,000ตกเกินในโกซ้าย ดอย30,000ด้วย ขอบคุณมากน้องทริปนี้ เกอร์เนโก ดอย30,000บ๊ายบาย